แจ๊สชวนชื่นข่มอารมณ์เศร้าพูดถึงอาการป่วยต่อตุดยอดก่อนเสียชีวิต หลังจากที่วงการบันเทิงต้องสูญเสียต่อวรวิทย์หรือต่อตุดยอดเพื่อนสนิทของแจ๊สชวนชื่นหรือผดุงทรงแสงนักร้องและนักแสดงชื่อดังซึ่งได้จากไปอย่างสงบท่ามกลางความอาลัยของเพื่อนๆในวงการก่อนจะมีข้อมูลว่าก่อนหน้านี้ต่อตุดยอดได้เข้ารับการรักษาอาการป่วยมาสักระยะกระทั่งสู้ไม่ได้จากไปอย่างสงบโดยเพื่อนๆในวงการบันเทิงได้มีการไว้อาลัยต่อตุดยอดอย่างต่อเนื่องขณะที่หลายๆคนเองก็ยังมีงานเดินสายเช่นเดียวกันกับแจ๊สชวนชื่นหรือว่าแจ๊สปุ๊กนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กแต่ขณะที่แจ๊สกำลังโชว์คอนเสิร์ตของตนเองอยู่นั้นเจ้าตัวก็ได้พูดถึงเพื่อนซีที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกันบนเวทีซึ่งก็ทำเอาแฟนคลับแอบน้ำตาซึม โดยหลังจากที่แจ๊สทราบข่าวถึงการจากไปของเพื่อนซีเจ้าตัวยังคงโชว์สปิริตในการขึ้นเวทีคอนเสิร์ตทำการแสดงก็ได้มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้เผยคลิปวิดีโอขณะแจ๊สพูดถึงต่อตุดยอดบนเวทีคอนเสิร์ตว่าไม่ได้พูดเอาเท่แค่อยากจะบอกผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งอยู่กันมาตั้งแต่ไม่มีอะไรเลยวันนี้เพื่อนผมเป็นมะเร็งปอดตายใครที่รู้จักพี่ต่อให้กำลังใจพี่ต่อด้วยนะครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ขอบคุณนะครับ อย่างไรก็ตามสำหรับต่อวรวิทย์ถือได้ว่าเป็นเพื่อนสนิทของแจ๊สชวนชื่นที่คบกันมายาวนานกว่า 14 ปีซึ่งครั้งหนึ่งแจ๊สเคยออกมาเปิดใจเล่าเรื่องเพื่อนสนิทคนนี้ซึ่งผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากและสนุกสนานมาด้วยกันทั้งนี้ยังมีการรายงานอีกว่าต่อล้มป่วยและได้เข้ารับการรักษาโรคมะเร็งปอด ทางทีมงานขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ